ต้อนรับสู่เกม Garena Rov นะฮะทุกคน สวัสดี 1,000 คนดูนะฮะ <coughs>
ผมเป็นคนเป็นพัน เวลา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดไว้ให้แม่มันดูด้วยนะฮะ เป็น
ครับดาวกระจายจึกจักจึกจัก เอาละครับดูเหมือนว่าธรรมชาติจะเหนือกว่านะครับ
ฮายาเตะเจอฮายาเตะนะครับ โอ้โห
อ้าวเยอะ
จะกินแพงแล้วไงพวกนั้น
เป็นฝั่งทาง
สามตัวนะสามตัวชนะนะ
ฝั่งวิทนะฮะ วิทเซเว่นนะฮะ
ตกไปด้วยดอก
ที่ first blood
ร่างมะม่วงแล้วครับ
เก็บ first blood ได้นะฮะ จังหวะนี้
ต่อให้ก่อนต่อให้ก่อน
รอบชิงนี้กติกาใหม่นะฮะ เก็บ3ได้คือจบป้อมเลยนะฮะ
กินเทพทูนะครับ
มาแล้ว มาแล้ว มีการโถมกันนะ เพื่อเป็นการทักทาย นี่กดติ๊กเกอร์ให้ด้วยมาไป โอ้ย สะกิด สะกิด นี่ โดนสะกิดคืน เราจะมาดูนะว่ารอบชิงนี้ Hayate ของใครจะเป็นของแท้นะฮะ ผู้แพ้ไม่มีสิทธิ์พูดนะฮะ ชิงเงินรางวัลมากกว่า 500 บาทนะฮะ เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้ส่งงวดรถให้กับคุณวิทย์นะฮะ ไหนจะค่าโทรศัพท์เพื่อนอีก
อีกสักประมาณปีนึงเงินรางวัลจะเป็นเงิน
ช่วย ฝั่งต้นทุนกับฝั่งหาทุนนะ <laughs> ตอนนี้
ฝั่งอาทุน
ยังอยู่กันที่เลนกลางนะฮะ นี่ดาวกระจาย โอ้โห จังหวะนี้มาสะกิด สะกิดแรงจัง โอ้โห นิดเดียว ลิกเตอร์ โอ้ย ยัง flicker หนีได้นะ แล้วเล่นเอาซะเสียวตูดไปเลยนะ จังหวะนี้ ผมนี่ขนคิงลุกเลยจังหวะที่โดนโถมเนี่ย มันเป็นอะไรที่แรงจริงๆเลยเนี่ย Hayate เนี่ย อ้าว คุณเกียร์ไม่กลับบ้านนะฮะ เลือดมันฟ้องนะฮะ เข้าไปสะกิดสะกิดไหม สะกิดได้สวย อ้าวยืนวาร์ปอีกยืนวาร์ปอีกเข้าไปสะกิดไหม เข้าไปสะกิดไหมไม่ใจร้อนนะฮะ ยังตั้งหลักอยู่กับ creep อยู่นะฮะ เคลียร์ creep ก่อนได้เปรียบนะฮะเพราะเงินจะไหลมาเทมาทันทีเลยตอนนี้เป็นฝั่งของวิทเซเว่นนะฮะที่เงินนำอยู่ มีกดสติกเกอร์ส่งเพื่อทักทายนะฮะ แต่ละคนนี่ สเต็ปนี่โอ้โห สเต็ปแพรวๆมากเลยนะ ต่างคนต่างรอคีปขึ้นมานะฮะ อ้าวมีทักทายมีทักทายอ้าวเปิดอันตีแล้วจังหวะนี้โดนติคืน โดนนะฮะโดนนะฮะ โดนนะฮะ แลกกันไป
หาก้อนหาก้อนนี่
ผ่านไป5 นาทีนะ
แค่กี่ตัวเนี่ยแค่สามตัว
3ตัวครับกติกา3ตัวครับดันป้อมได้นะครับจบได้นะครับ
เอาเหี้ยสามตัวของคุณนะบอก
อ้าวอ้าว โดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าโอ้โหนิดเดียวครับ ปล่อยให้เสียวตูดกันไปอ้าวอ้าวอ้าวเป็นฝั่งคุณเกียร์โถมมาแล้วจังหวะนี้
สแนปเอ็ก
โอ้โหสวยสวย วิทเซเว่นเก็บ ไปอีกหนึ่งแล้วนะ
เอาแค่จบแล้วแค่
เฮ้ยชัวร์เลย
ถอยมาก่อนนะครับคุณวิทย์ถอยมาก่อนนะครับ โอ้โห ภายใน 25 วินาทีนี่สามารถเคลียร์ป้อมได้2ป้อมเลยนะฮะ Hayate เรา ของทางวิทเซเว่นนี่ จัดไป2คิวนะฮะเงินนำอยู่นะฮะ นำโด่งเลยฮะ เรามาดูฝั่งทางคุณเกียร์นะฮะจะแก้เกมยังไงนะผ่านไป6นาทีแล้ว เอาทักทายเจอหน้าทักทายทันทีเลยครับ โอ้เปิดอติใส่เปิดอติใส่เปิดอติใส่คืนด้วยครับจังหวะนี้ นิดเดียวจริงๆครับ คุณวิทเซเว่นยังไงครับ
โอ้โห
โดนคุณเกียร์ไปแล้วครับ ตามมาแล้วครับ 1-2 ครับตามมาแล้วครับ รอบชิงนี้มันดูเดือดเผ็ดมันจริงๆนะ มาแล้วเคลียร์ป้อมแล้ว เคลียร์ไปได้1ป้อมนะฮะตอนนี้ แล้วก็วาร์ปกลับบ้านทันทีเลย ของวิทเซเว่นก็เคลียร์คีปไปดันขึ้นสูงที่สุดนะฮะตอนนี้ กฎกติกาเราคือฟาร์มไม่ได้อ้าวเดินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ ไอเตะนี่ผมยอมรับว่ามันเจ็บจริงๆอ่ะ นั่นไงนั่นไง
ครับ
เอาละครับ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 
มาแล้ว ครับ เหมือน ฝั่ง ชุดกระชากจะ มีพลังแฝงคอยช่วยยิงนะครับ ไม่ต่อเลือดได้เยอะกว่า
พลังแฝงนี่คือมีเมียคอยเชียร์อยู่ข้างหรือเปล่าฮะ ผิดคิวครับผิดคิวผิดคิว
ต่างตั้งใจเล่นอย่างมากเลยครับ
แค่เงิน500 บาทนะครับ
ต้องมีสมาธิครับเพราะเป็น ชิงเงินมากกว่า500 บาทนะ มูลค่า500 บาทนะจังหวะนี้ โอ้โหสาวใหญ่แล้วไฮเตะสาวใหญ่แล้วฮะดอกนี้ ระหว่างผมแดงกับผมขาวนะ Hayate นะฮะ คุณวิทเซเว่นนี่มากับคีปนะฮะ อ้าว เข้าไปอย่างดีปล่อยไม่โดนนะฮะ ดาวกระจายนะดาวกระจาย อ้าวเปิดอันติใส่แล้วนี่คุณวิทย์เสร็จไหม
โอ้ย
คุณวิทย์ไปอีกหนึ่งแล้วตอนนี้คุณเกียร์ตีเสมอมาแล้วฮะ โอ้โหมันประชันชิดกันเหลือเกิน
อะไรวะเนี่ยกด skill ไม่ติดเนี่ย
เหมาะกับเป็นรอบชิงนะฮะ
กดตีไม่ติดกดตีไม่ติดเมื่อกี้อ่ะ
ข้ออ้างฮะข้ออ้าง
เฮ้ยสองตัวจบไม่ได้เว้ยต้องสามตัวเว้ย
สองตัวจบไม่ได้นะฮะ
สามตัวนะจบได้นะมึงอย่าลืมนะ
ต่างคนต่างเหลือแค่1คิวเท่านั้นนะใครจะเป็นผู้ชนะนะ ระหว่าง Hayate ผมแดงกับ Hayate ผมขาวนะ
ผ่านไป10 นาที 2-2
ตอนนี้วิทเซเว่นเคลียร์คีปมาถึงหน้าป้อมของคุณเกียร์แล้วนะฮะ ใครจะเก็บได้ครับจังหวะนี้ ยัง ต่างฝ่ายต่างไม่ประมาทนะ โอ้โหคุณวิทย์โถมโถมโถมสวย
โอ้ย
โอ้โหนิดเดียวครับคุณเกียร์ลอยไปได้นับว่า
จัดว่าเฉียดเลยครับ เส้นยาแดงผ่าแตก
เส้นยาแดงผ่าเก้าไปเลยครับ มาแล้วครับคุณเกียร์มาแล้วครับมาพร้อมอันติหรือเปล่า จะโถมหรือเปล่า ยังไม่ประมาทนะฮะยังเคลียร์คีบอยู่นะฮะ เป็นฝั่งคุณวิทย์ที่เดินเข้าไปทักทายก่อนจังหวะนี้
โอ้โห จิก1,800ครับ
รับ damage ไปเต็มๆครับจังหวะนี้
damage จิก 1,118 นะครับ
โอ้ยโดนโถมโดนโถมหรือเปล่าโดนหรือเปล่า โอ้ยคุณวิทย์นี่ยังไม่ประมาทนะฮะ ต้องถอยกลับไปบ้านอย่างเร็วเลยฮะ สูสีคู่ขี้มากเลยฮะจังหวะนี้แต่เป็นฝั่งของคุณเกียร์นะครับที่พลิกมา เงินนำนะฮะตอนนี้
ต่างคนต่างเหลือคนละหนึ่งชีวิตนะครับ เท่ากับชีวิตใน โลกจริงเลยนะครับ คนเรามีชีวิตอยู่นะครับ
คุณพากอะไรครับเนี่ยผมยังงง <laughs> เอาละครับตอนนี้โถมมาอยู่เลนกลางโถมมาอยู่เลนกลางโถมมาอยู่เลนกลางปล่อยเปิดตีแล้ว คุณวิทย์ได้นะครับโอ้โห เราจะรู้ผลแพ้ชนะแล้วนะฮะตอนนี้ ส่งเลขบัญชีไปทางแชทเลยบอกว่าโอนอย่างไว
เออเอา
เกิดไม่ทัน
โอนเลยโอนเลยแกะโอนเลย
ไม่น่าพลาดเลย สัญญาได้เหี้ย
เป็นฝั่งของคุณวิทย์นะฮะที่ชนะไปนะฮะ
เอาไอ้เหี้ยไอ้คุย
จะจบไหมครับเลยเนี่ย ยังไงครับจะจบไม่จบ
จะจบไม่จบครับจะจบไม่จบครับ
จบไม่จบไม่จบ
ไอ้สัตว์
คุณเกียร์เกิดมาทันนะฮะ ยังจบไม่ได้ฮะตอนนี้ คุณวิทย์เหลือแค่จบป้อมนะฮะคุณเกียร์เหลือหนึ่งชีวิต มาดูว่าจะมีการพลิกล็อกพลิกเกมกันหรือเปล่า คู่นี้ ต่างคนต่างแยกไปเคลียร์คีปแล้วนะตอนนี้ คุณวิทย์เซเว่นนี่เคลียร์ล่างคุณเกียร์นี่เคลียร์บนแล้วก็จะมานัดกันเจอกันที่เลนกลางนะฮะดูทรงแล้ว ดูจากทรงผมไว้ยาวของ Hayate แล้วนะ มาแล้วมาแล้วมาเคลียร์กลางแล้ว ของชิ้นสุดท้ายมาแล้วนะฮะฝั่งคุณวิทย์โถมอย่างเดียวเลยนะจังหวะนี้ โอ้โห เรียบร้อยครับ จังหวะนี้เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหเป็นฝั่งคุณวิทย์นะครับที่จบไปนะฮะ ได้เงินรางวัลมากกว่า500 บาทนะ